ทำไมถึงออกแบบมาเป็นเจลรูปหยดน้ำคะ
จริงๆเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกคือไอ้ตัวโฟม ต้องมีการกระจายแรงได้ดี และที่สำคัญคือตรงบริเวณที่รับแรงกระแทกขนาดสูงคือบริเวณตรงนี้ต้องถูกดีไซน์มาพิเศษ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวส้นก็คือกระดูกเราเรียกกระดูกส้นเนาะกระดูกแคลคาเนียสมันคือกระดูกส่วนนี้ที่รับแรงกระแทก แต่ตรงนี้คือเป็นจุดเกาะของตัวเส้นเอ็น ถ้าไม่ลดตรงนี้การอักเสบจะไม่หยุด เพราะฉะนั้น ถ้าดีไซน์ให้ถูกต้องแบบนี้ถึงจะช่วยคนไข้ได้ในระยะยาว มันไม่ใช่แบบว่า เอ้ยเอาเจลแล้วเอาแบบกลมๆมาแปะ หรือว่าเอาวงรีมาแปะ เราต้องเข้าใจสรีระของร่างกายมนุษย์อย่างแท้จริง แผ่นรองรองเท้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะของรูป cup shape design ก็คือมีลักษณะของเป็นรูปถ้วย จะช่วยโอบอุ้มตัวส้นและกระจายแรงได้ดีขึ้น เพราะว่าไอเนี้ยมันจะเท่ากับ โอบอุ้ม อุ้งเท้าเรา เราต้องเลือกเป็นการโอบอุ้มส้นเท้า ไม่ใช่ไปแบนๆเนาะ texture เนี่ยผิวสัมผัสก็มีความสำคัญเนาะ มันจะมีผลต่อความรู้สึก ถ้าเป็นลักษณะของผ้าที่หยาบเท้าเราเนี่ยจะมีความรู้สึกค่อนข้างเยอะ ถ้าผ้าเป็นผ้าที่หยาบเวลาเราเดินหรือใช้งานเนี่ยเราจะรู้สึกไม่สะดวกสบาย การใช้ผ้าผิวสัมผัสด้านบนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นที่ต้องถูกออกแบบมาให้ดีครับ แบบแรกที่ออกมานี้เกือบ สองปี คือยังไม่สามารถผลิตออกมาได้ แต่เรารู้แล้วแหละว่าประมาณนี้ พอมันเสร็จเนี่ยมาพัฒนารุ่นต่างๆ เพิ่มเติมตามที่ นักกีฬาต้องการ คนเดินทางต้องการ มันกลายเป็นว่าให้เราได้ ยาวๆมาช่วยคนได้ประมาณสิบกว่าปีเนี่ยผมว่า คุ้มค่ามาก